สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซบเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ อีกแล้วจ้า ห่างหายไปนานเด้อจ้าเด้อ หลายวันหน่อยนึง <laughs> 2 อาทิตย์แล้วเนาะ มาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาตำซั่วจ้า ตำซั่วใส่เส้นมะละกอ แต่ว่าไม่ได้สับเป็นเส้นมะละกอเด้อจ้า สับแบบโคโลเคเล เปรี้ยวปาก ไม่ได้กินหลายวันแล้วเนาะ ผักแกล้มก็จะมีนี่ ยอด เสียงนกร้องเสียงดังจัง ยอดผักกระถินกับยอดผักบุ้งเด้อจ้ะเด้อ อย่างงามเลย แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินน้อยๆ หลายๆ <laughs> มาพ่อแม่พี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ห่างหายไปหลายวันก็อย่าลืมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีหลายอย่างที่จะต้องทำ <laughs> นะจ๊ะเนาะ มา พูดหลายเสียเวลานะจ๊ะเนาะ มาเริ่มกินกันได้เลย โอ้ย ยอดผักบุ้งดู อวบๆ ทั้งนั้นเลยแบบ เห็นแล้วน้ำลายหก กินกับตำส้มตำซั่ว แหม ช่างว่าแซ่บนะพ่อแม่พี่น้อง มานี่นะ โอ้ย เส้นมะละกอ เอ้ย เส้นขนมจีน มะละกอก็ไม่ได้ฝานเป็นเส้นดอก กลัวแต่มันจะเละ มะเขือเทศกับมะละกอ ขออนุญาตใช้มือได้เด้อ ลงท้องเจ้าของแล้วเนาะ <laughs> เป็นไรหรอก ทำกินเอง แบบแซ่บมาก มีหลายอย่างหลายแนวดา ไม่มีเวลาดา ทำงานดา โอ้ย จนเลยแต่พ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศก็พอ สีเดียวกันเลยนะจ๊ะเนาะ กระถิน โอ้ย เข้าตา อยากกินแฮงเนาะจ้ะเนาะ พุ่งเข้าตาเลย <laughs> ยอดมันอวบๆ อะไรจะไปอร่อยเท่ากระถินบ้านนะจ๊ะเนาะ ใช้อุปกรณ์ใช้แบบ เม็ดกระถินมันกองอ้อยเยาะอยู่นี่ กินแบบอร่อยอร่อยเนาะ อยากมานาน ไม่ค่อยได้ตำกิน ถ้าวันไหนได้ทำคลิปอะ ไม่ได้ตำ เขาเรียกอะไรนะ เขามีแต่ว่ากินเหล้าแล้วพักตับเนาะ อันนี้กินของแบบเผ็ดของอะไร พักกระเพาะเนาะจ้ะเนาะ พอรักษาหายแล้วก็มากินต่อ <laughs> คนเราเนาะ อาการเจ็บอาการป่วยมันก็มีซะทุกคนเนาะจ้ะเนาะ เราวัยนี้แล้วเนาะ ไม่ได้ตำเผ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เผ็ดมาก ตำส้มนี่เป็นของที่แบบชอบมาก ชอบมาก เส้นมะละกอ